บทสวด เพื่อผู้เจ็บไข้ ยังกินจิ ภิกขเว ทุพพลังคิลานกังปัจจะ ธัมมานวิชฌันติ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าธรรมห้าประการไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ ทุพพลภาพคนใด ตัดเสตังปฏิกังขัง นจิรัสเสวะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้ต่อการไม่นานเทียว คือ อาสวานังขยา อนาสวังเจโตวิมุตติง ปัญญาวิมุตติง เขาจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ ทิฏเถวะธัมเมสยังอภิญญา สัจฉิกตวา อุปสัมปชะวิหาริสติ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้ว แลอยู่ต่อกาลไม่นานเทียว กะตะเมปัญจะอิทะภิกขเวภิกขุ ธรรมห้าประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อสุภานุปัสสีกาเยวิหารติ เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่งามในกาย อาหาเรปฏิกูลสัญญี เป็นผู้มีปกติสำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร สัพพโลเก อนะพิรัตตสัญญี เป็นผู้มีปกติสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง สัพพสังขาเรสุอนิจจานุปัสสี เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย มรณะสัญญาโขปนัสสะ อัจฉตังสุปัฏฐิตาโหติ มีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในกาย แล้วเห็นการเกิดดับในภายใน ยังกินจิ ภิกขเวทุพพลังคิลานกังอิเมปัญจธัมมานวิชหันติ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ ทุพพลภาพคนใด ตัดเสตังปฏิกังขัง นจิรัสเสวะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้ต่อการไม่นานเทียว คือ อาสวานังขยาอนาลสวัง เจโตวิมุตติง ปัญญาวิมุตติง เขาจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ ทิฏเถวะธัมเมสยังอภิญญา สัจฉิกตวาอุปสัมปชะ วิหริสสตีติ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ บทสวดที่สุดแห่งทุกข์ เอถะจะเตมาลุงกยปุตตะ ทิฏฐสุตตะมุตตะ วิญญาตเพสุธัมเมสุ มาลุงกยบุตร ในบรรดาสิ่งที่ท่านได้เห็น ได้ฟัง ได้รู้สึก ได้รู้แจ้งเหล่านั้น ทิฏเถทิฏฐมัตตังภวิสสติ ในสิ่งที่ท่านเห็นแล้ว จักเป็นแต่เพียงสักว่าเห็น สุเตสุตตะมัตตังภวิสสติ ในสิ่งที่ท่านฟังแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่าได้ยิน มุเตมุตตะมัตตังภวิสสติ ในสิ่งที่ท่านรู้แล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่า รู้สึก วิญญาเตวิญญาตมัตตังภวิสสติ ในสิ่งที่ท่านรู้แจ้งแล้วก็จักเป็นแต่เพียงสักว่ารู้แจ้ง ยะโตโขเตมาลุงกยปุตตะ ทิฏฐสุตตะมัตตะ วิญญาตเพสุธัมเมสุ มาลุงกยปุตตเมื่อใดแล ในบรรดาธรรมเหล่านั้น ทิฏเถทิฏฐมัตตังภวิสสติ เมื่อสิ่งที่เห็นแล้วสักว่าเห็น สุเตสุตตะมัตตังภวิสสติ สิ่งที่ฟังแล้วสักว่าได้ยิน มุตเตมุตตะมัตตังภวิสสติ สิ่งที่รู้สึกแล้วสักว่ารู้สึก วิญญาเตวิญญาตมัตตังภวิสสติ สิ่งที่รู้แจ้งแล้วสักว่ารู้แจ้งดังนี้แล้ว ตะโตตะวังมาลุงกยปุตตะนะเตนะ มาลุงกยบุตรเมื่อนั้นตัวตน ย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้น ยะโตตะวังมาลุงกยปุตตะนะเตนะ เตตะโตตะวังมาลุงกยปุตตะนะตัตถะ มาลุงกยบุตรเมื่อใดตัวตนไม่มีเพราะเหตุนั้นเมื่อนั้นตัวตนท่านก็ไม่มีในที่นั้น ยะโตตะวังมาลุงกยปุตตะนะตัตถะ มาลุงกยบุตรเมื่อใดตัวท่านไม่มีในที่นั้นนั้น ตะโตมาลังมาลุงกยปุตตะ เนวิทะนะหุรังนะอุภยมันตเรนะ เมื่อนั้นตัวท่านก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เอเสวันโตทุกขสติ นั่นแหละคือที่สุดแห่งความทุกข์ดังนี้